สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาศิลปะกับครูเอ นะคะ ครั้งนี้ครั้งที่สอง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 นะคะ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ปิดแมสล้างมือให้สะอาดนะคะ เมื่อสัมผัสหรือว่าพบเจอผู้คนต่างๆ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอทบทวนก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูเอได้พูดถึงเรื่องของทัศนธาตุนะคะ คือส่วนประกอบของงานศิลปะมันมีอะไรกันบ้าง ทบทวนกันหน่อยแล้ว มีอะไร มีจุด มีเส้น สี รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว อีกมากมายเลยนะคะ ที่ครูเอได้พูดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะคะ ที่ได้พูดไปในคลิปที่หนึ่งนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้เปิดดูหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปเรียนนะคะ ก็เอ่อเข้าไปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอลงชื่อให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในครั้งที่สองนะคะครูเอก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง composition of art and drawing นั่นเองว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ มันหมายถึงอะไรในงานศิลปะ ทำไมต้องมีสองเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้ร่วมกันนะคะใน อี พี สอง ไปลุยกันเลย Composition of Art หรือภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าองค์ประกอบศิลป์นะคะ องค์ประกอบศิลป์เนี่ยหมายถึงการนำส่วนประกอบต่างๆของทัศนธาตุนะคะ เช่น จุดเส้น รูปร่าง รูปทรง ขนาดสัดส่วน เอ่อ พื้นที่ว่าง บริเวณว่าง หรือแม้กระทั่งลักษณะพื้นผิวต่างๆนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนะคะ การเรียนรู้องค์ประกอบศิลป์นะคะ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะทุกแขนงเพื่อทำให้เกิดความงามหรือสื่อความหมายทางศิลปะได้ องค์ประกอบศิลป์จะยึดหลักการจัดนะคะ ดังนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ เอกภาพ สอง ความสมดุล สาม จังหวะจุดเด่น สี่ ความกลมกลืน ห้า ความขัดแย้ง หก ขนาดและสัดส่วนนะคะ เรามาดูอันที่หนึ่งก่อนนะคะ อันที่หนึ่ง เอกภาพนะคะ หรือว่า unity นะคะ เอกภาพหมายถึงความเป็นหนึ่ง อันเดียวกันนะคะ โดยการจัดองค์ประกอบให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่กระจัดกระจายนะคะ รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เราจะเรียกว่าความเป็นเอกภาพนะคะ ในงานศิลปะจะต้องมีความเป็นเอกภาพไม่กระจัดกระจายนะคะ ในรูปวาดนั่นเอง สอง ความสมดุลนะคะ ความสมดุลหรือดุลยภาพนะคะ หมายถึงความเท่ากันเสมอกัน มีน้ำหนักหรือความกลมกลืนพอเหมาะพอดีนะคะ โดยมีแกนสมมุติทำหน้าที่แบ่งภาพให้ซ้ายขวานั่นเองนะคะ ความสมดุลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือเป็นความสมดุลแบบสองข้างเท่ากันนะคะ แล้วก็ประเภทที่สองเป็นความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน นักเรียนจะเห็นภาพดังตัวอย่างที่ครูเอได้หามาให้ดูนะคะ ในหนึ่งภาพเนี่ยจะแบ่งมีเส้นแกนกลางเป็นเส้นแกนสมมุติเนี่ยผ่าไปที่ภาพนะคะ ด้านซ้ายและขวานะคะ ก็จะแบ่งกันว่าอ๋อภาพเนี้ยมันมีความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน และอีกภาพหนึ่งที่เป็นสีเขียวนะคะ เป็นความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน สาม จุดเด่นหรือจุดสนใจนะคะ หมายถึงส่วนสำคัญที่ปรากฏชัด สะดุดตาที่สุดในงานศิลปะ จุดเด่นจะช่วยสร้างความน่าสนใจในผลงานให้ภาพเขียนมีความสวยงาม มีชีวิตชีวายิ่งขึ้น แล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็จะเกิดจากการจัดวางที่เหมาะสมด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพตัวอย่างที่ครูเอได้หาหามานะคะ จะมีภาพนกฮูกนะคะ การจัดองค์ประกอบภาพของเขาเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมทำให้จุดเด่นของเราเนี่ยเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะ จุดเด่นมีสองรูปแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง จุดเด่นหลักนะคะ แล้วก็ สอง จุดเด่นรองนะคะ เรามาดูกันอันที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง เอ่อ จุดเด่นหลักหลักก่อนนะคะ เป็นภาพที่มีความสำคัญมากที่สุดในเรื่องของการเขียนนะคะ เอ่อ ภาพที่เด่นชัดที่สุดใน เอ่อ ภาพวาดของเรานั่นเองนะคะ จะจัดวางให้เด่นชัดที่สุดในภาพเลยนะคะ สอง จุดเด่นรองนะคะ จะเป็นภาพประกอบของจุดเด่นหลักนะคะ ก็คือทำหน้าที่สนับสนุนให้จุดเด่นหลักของเราเด่นชัดมากยิ่งขึ้น สี่ ความกลมกลืนนะคะ ความกลมกลืนเนี่ยจะมีความ สำคัญในเรื่องของเอ่อการใช้สีในเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพด้วยนะคะ เป็นความกลมกลืนด้านเรื่อง เอ่อเรื่องราวที่สอดคล้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ และเป็นความกลมกลืนในเรื่องของวรรณสีเดียวกันก็ได้นะคะ บางทีเอ่ออธิบายเป็นภาษาภาษาชาวบ้านเลยก็คือเอ่อทำให้มันกลมกลืนในเรื่องของเรื่องราวที่เราจะวาด สมมติเราวาดเรื่องของธรรมชาติ ก็คือกลมกลืนทั้งภาพก็จะพูดถึงธรรมชาติ หรือ เอ่อความกลมกลืนในเรื่องของวรรณสีนะคะ การเลือกใช้สีก็สำคัญทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความกลมกลืนได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้สีโทนร้อน หรือเอ่อเลือกใช้สีโทนเย็นนั่นเองนะคะ ห้า ความขัดแย้งนะคะ เรามาดูกันซิว่าความขัดแย้งเนี่ยจะทำให้ผลงานศิลปะของเรามีความแปลกตาหรือว่าน่าสนใจอย่างไรนะคะครูเอ้ขอให้นักเรียนดูภาพตัวอย่างด้านล่างนี้นะคะ ห้าภาพเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งใน ด้านของรูปทรงนะคะ การขัดแย้งแบบขนาดนะคะ หรือการขัดแย้งแบบด้วยเส้น การขัดแย้งด้วยพื้นผิว หรือแม้กระทั่งการขัดแย้งด้วยสีนะคะ การเลือกใช้สีอ่ะยกตัวอย่างก็ได้ครูเอ้ขอยกตัวอย่างว่าเราจะเอาความขัดแย้งมาทำงานศิลปะอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่าง ในภาพ ทั้งภาพเลยครูเอ้วาดภาพมาหนึ่งภาพ แล้วก็เลือกใช้สีโทนร้อนทั้งหมดเลย แต่อยากจะมีความขัดแย้งอยู่ในภาพด้วยโดยการเลือกใช้สีโทนเย็นเข้ามาหน่อยนึงอะไรเงี้ย ให้อยู่ในภาพอะไรเงี้ย บางทีความขัดแย้งก็จะมีความน่าสนใจเหมือนกันในในงานศิลปะนะคะ เอ่อ ให้นักเรียนดูตัวอย่างตามภาพที่เขียนว่า stop ก็ได้ เอ่อ จุดเด่นของเขาเลยก็คือสีแดงไปเลยนะคะ แต่ก็จะมีความขัดแย้งของสีเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพวาดหรือภาพถ่ายต่างๆเนี่ยมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้น นั่นเอง หก ขนาดและสัดส่วนนะคะ เอ่อ เรามาดูความหมายของขนาดและสัดส่วนนะคะ การวาดภาพ เอ่อ ขนาดและสัดส่วนเนี่ยจะมีความสำคัญมากเลยนะคะ เอ่อ ทุกส่วนของภาพเนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องกันของขนาดและสัดส่วนนะคะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดลายไทยหรือการวาดหน้าบุคคลนะคะ การแบ่งสัดส่วนที่ถูกต้องหรือว่า เอ่อ แบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนพอเหมาะพอดีก็จะทำให้งานของเราไม่บิดเบี้ยวหรือว่าเพี้ยนไปจากสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ การแบ่งซ้ายขวาที่เท่ากัน ล่างบนเท่ากันอะไรเงี้ย เอ่อ การแบ่งขนาดสัดส่วนก็มีส่วนสำคัญในการที่เราทำงานศิลปะหรือว่าการร่างภาพการวาดภาพทำให้ภาพของเราไม่บิดไม่เบี้ยวไป ต่อมานะคะ drawing หรือว่าการวาดเส้นนะคะ การวาดเส้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของงานศิลปะแทบทุกแขนงเลยนักเรียน เอ่อ เรามาดูกันซิว่าการวาดเส้นหรือว่า drawing เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มันเป็นแบบไหนนะคะ เป็นพื้นฐานของงานทัศนศิลป์แล้วก็งานออกแบบเลยนะคะ โดยการสร้างภาพสองมิติโดยวิธีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะ ในการทำงานศิลปะของเราเนี่ยการวาดเส้นถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วก็ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่น้อยที่สุดนะคะ มีกระดาษแล้วก็ดินสอแค่นั้นเองนะคะ การเกิดร่องรอยต่างๆเนี่ยในแต่ก่อนเนี่ยมักจะ หยิบสิ่งของเครื่องมือที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่าน ถ่านที่เราก่อกองไฟเนี่ยนักเรียน แล้วก็เศษไม้หรือแม้กระทั่งปลายนิ้วมือของเรานะคะ ในการวาดเส้น ขึ้นมานะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้ดินสอ ปากกา หมึก เกรยอง ดินสอสี ดินสอถ่าน เอ่อ ชอล์กเขียนกระดานก็ได้ หรือว่าสีชอล์กก็ได้ หรือว่าพวกหมึกปากกา marker ต่างๆได้หมดเลยนะคะ โดยมากเนี่ยจะเขียนลงบนกระดาษนะคะ หรือว่าวัสดุอื่น อย่างเช่นกระดาษแข็ง พลาสติก หนัง ผ้า หรือว่าเขียนบนกระดานก็ได้นะคะ สำหรับการเขียนชั่วคราวเนี่ยก็อาจจะใช้ กระดานดำหรือว่ากระดานขาวก็ได้ เขียนลงไปบนอะไรก็ได้ที่นักเรียนสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ครูเอพูดมานะคะ ทั้งกระดาษ กระดาน แม้กระทั่งฝาผนังบ้านก็สามารถวาดเส้นได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบของการวาดเส้นพื้นฐานนะคะ อันที่หนึ่งเลย เส้นตรงแนวนอนนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่สงบ ราบเรียบ กว้างขวางนะคะ นึกถึงการพักผ่อน นึกถึงเอ่อหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สอง เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่แข็งแรง สูงเด่น สง่างาม น่าเกรงขามนะคะ สาม เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย เอ่อ นึกถึงการล้มลุกคลุกคลานไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็สี่ เส้นฟันปลานะคะ ให้ความรู้สึกน่าขยะแขยง น่ากลัว น่าหวาดเสียวนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นในขณะเดียวกันนะคะ ห้า เส้นโค้งและเส้นอิสระนะคะ ให้ความรู้สึกอ่อนโยน นุ่มนวล อ่อนหวาน อ่อนช้อย ลื่นไหล ไม่กระด้าง แล้วก็มีความกลมกลืนนะคะ เวลาที่เรามองเส้นแต่ละเส้นเนี่ย รูปแบบการวาดเส้นก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะคะ สาม รูปแบบของการวาดเส้นนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ รูปแบบรูปธรรม สอง รูปแบบกึ่งนามธรรม และสาม รูปแบบนามธรรมนะคะ เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ รูปแบบรูปธรรมนะคะ หรือว่า realistic นะคะ จะเป็นการวาดภาพล้อเลียนแบบธรรมชาติเลย ที่ผู้วาดหรือว่าผู้ถ่ายทอดเนี่ยทำงานศิลปะเนี่ยรู้สึกนึกคิด แล้วก็เอ่อเห็นแบบไหนก็วาดเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะ เอ่อ ลอกเลียนจากสิ่งที่เรามองเห็นเลยนะคะ เห็นเป็นสีแดงแล้วก็วาดเป็นสีแดง เห็นเป็นวงกลมแล้วก็วาดเป็นวงกลม เห็นเป็น เอ่อ ต้นไม้เราก็วาดเป็นต้นไม้อะไรแบบนี้เลยนะคะ เห็นเป็นแบบไหนวาดไปแบบนั้นเรียกว่ารูปแบบรูปธรรมนะคะ สอง รูปแบบกึ่งนามธรรมนะคะ semi abstract นะคะ จะเป็นการวาดภาพที่ใช้การตัดทอนหรือเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เกิดรูปแบบรูปร่างรูปทรง เกิดงานทางศิลปะตามแนวทางและความต้องการของผู้วาดนะคะ ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดหรือว่าจินตนาการลงบนผลงานศิลปะ พูดง่ายๆเลยกึ่งนามธรรมหรือว่า semi abstract ก็คือเราจะตัดทอนหรือว่าเพิ่มเติมสิ่งที่มันเห็น จากธรรมชาติเนี่ยในรูปแบบแบบไหนก็ได้ ตัดทอนให้เป็นสี่เหลี่ยม ตัดทอนให้เป็นวงกลมอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ สาม รูปแบบนามประธรรมนะคะ หรือว่างานแบบ abstract นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่าแบบอุ้ยมัน abstract มากเลยอะครู abstract อะ abstract อะไรเงี้ยนะคะ รูปแบบนามประธรรมมันมาจากตรงนี้แหละนักเรียนก็คือเป็นการวาดภาพเพื่อสนองตอบอารมณ์ และความรู้สึกนึกคิดของผู้วาดนะคะ ที่เน้นในเรื่องของเทคนิคต่างๆ ที่มีความชำนาญ ทั้งในด้านของการใช้สี การลงสี รูปแบบที่แสดงของพื้นผิวภาพโดยตรงเลยนะคะ การใช้อารมณ์เป็นหลักในการทำงานรูปนามประธรรม นามธรรมก็มีความสำคัญเช่นกันในการทำงานศิลปะนะคะ การวาดเส้นภาพหุ่นนิ่งนะคะ หรือว่าการวาดเส้นหุ่นนิ่งพื้นฐานนะคะครูเออยากจะหยิบเรื่องของการวาดหุ่นนิ่งพื้นฐานเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงการเขียนภาพวัสดุสิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวในบริเวณที่จำกัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพวัสดุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะครูเออาจจะนำภาพหุ่นนิ่งหรือว่าวัสดุสักหนึ่งอย่างนะคะ มาวางไว้ตรงหน้าของเราแล้วเราก็วาดตามสิ่งที่เรามองเห็นเลย การวาดภาพหุ่นนิ่งพื้นฐานเนี่ยก็จะฝึกในเรื่องของการวาดเส้น พวกเราแบบพื้นฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่างภาพ การวัดสัดส่วนของภาพ หรือว่าแม้กระทั่งการจัดองค์ประกอบของภาพ การจัดวางภาพยังไงให้มันเอ่อเหมาะสม สมดุล แล้วก็สวยงามนะคะ ในงานศิลปะของเรา เรามาดูกันซิว่ากระบวนการฝึกวาดเส้นหุ่นนิ่งเนี่ยมีอะไรนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะคะ ในการฝึกวาดเส้นหุ่นนิ่งนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือการร่างภาพ สอง การวัดสัดส่วน แล้วก็ สาม การจัดองค์ประกอบของภาพ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนไหนเรามาสรุปร่วมกันซิว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์คืออะไร แล้วก็การวาดเส้นเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ การวาดเส้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของงานศิลปะ แทบจะทุกแขนงเลยหากเราวาดเส้นได้ ก็จะเอาไปต่อยอดในงานศิลปะแขนงต่างๆได้นะคะ รวมไปถึงการจัดองค์ประกอบภาพ หากเราจัดองค์ประกอบภาพที่ดีเหมาะสมถูกต้องตามสัดส่วนนะคะ มีจุดเด่นจุดด้อยมีระยะของภาพนะคะ ภาพของเราเนี่ยก็จะมีความ กลมกลืน มีความ โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจนะคะ ในขณะเดียวกัน เนาะอ่ะก่อนที่จะจบคลิปไปนะคะครูเอขอให้นักเรียนแคปภาพไว้ก่อนนะคะ เท่ากับว่ายืนยันตัวตนนะคะว่านักเรียนได้เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะคะจะมีงานชิ้นที่หนึ่งนะคะงานชิ้นที่หนึ่ง สิบคะแนนนะคะการสาธิตงานชิ้นที่หนึ่งครูเอจะแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะให้นักเรียนไปดูคลิปสาธิตการทำงานชิ้นที่หนึ่งนี้ได้เลยนะคะใต้ ใต้โพสต์นี้นั่นเองนะคะหากไม่มีอะไรแล้วนะคะครูเอขอลาไปก่อนนะคะเจอกัน ในเวลานี้สัปดาห์หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ